เราลองมอง ทีละจุดนะ มองที่ตาเขาก่อนนะ มองตาอย่างเดียวเลยนะ การที่เขามองเราเรามองเขามองที่ตาก่อน มองที่ตาเสร็จแล้วลองไปมองที่ปากลองไปมองทีละอย่างทีละอย่างนะ เออ เออ ทำไมทำมาคนเรานี่สวยทุกคนเนาะ เออคนเรานี่หล่อทุกคนเนาะ คนเรานี่มันก็ เหมือนเหมือนกันหมดแหละนะ อันนี้ อันนี้มันเป็นนิยามของสภาวะภายในของคนน่ะมันเป็น เรามานิยามกันเองถึงแม้ว่าอันนี้เป็นอย่างนี้แต่จริงแล้วอ่ะ มันก็ไม่ต่างกันหรอก นะเพราะว่าการแปลตรงนี้มันแปลด้วยสัญญาต่างๆ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในเมื่อมันเกิดจากความปรุงแต่งแล้วแล้วเราก็ไอ้คนนี้สวยไอ้คนนี้หน้าตา ไม่สวยไอ้คนนี้หล่อไอ้คนนี้ไม่หล่อ ไอ้คนนี้ มองครั้งแรก ไอ้หน้าตามันดีมันน่าคบ อย่างเงี้ยมันเป็นนิยามภายในใจของเราเอง คนเดียว และคนอื่นๆอีกกี่หมื่นคนก็ไม่เหมือนกับเรา สรุปแล้ว ทุกอย่างที่เราเห็นทุกอย่างที่เราคิดเนี่ยนะ มันไม่ใช่ความจริง ถูกไหม ทุกอย่างที่เราเห็นทุกอย่างที่เราคิด คือความจริงโลกของความจริงกับโลกของความคิด แล้วโลกที่เราเห็นเนี่ย มันมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรา มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะแหละ ดังนั้น ตรงเนี้ย มาสเตอร์ก็เลยเอาสิ่งที่มันเป็น สรุปก็คืออนัตตานะ มันเป็นอนัตตา ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอนัตตาทั้งหมดเลย ก็แก้ไขนะ มาสเตอร์ก็ได้ทำวิธีการ บางอย่างที่ใส่เข้าไปในเครื่องของตัวควอนตัมนี้ด้วยนะ อันนี้ก็แค่เรื่องเดียวนะเล่าให้ฟังเฉยๆว่า มันไม่ใช่ของง่ายหรอกการที่จะ เอาสิ่งความรู้ตรงนี้เนี่ยนะ เอาไปใส่ในเรื่องของฮวงจุ้ยเอาไปแก้ ลักษณะต่างๆของสีสันที่มันมีปัญหาเรื่องของสีสันภายในบ้านเรื่องของการ คือ ปัญหาฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีหลายเรื่องอ่ะอย่างเช่นบ้านคนเนี่ย ทาสีผิดอ่ะ เขาบอกว่าไอ้บ้านเธอไม่สีนี้มันมันไม่ มันไม่ถูกฮวงจุ้ยนะ มันไม่ทำให้เธอร่ำรวยนะมันจะทำให้เธอเจอปัญหาชีวิตมากมายอย่างเงี้ย อ่า อันนี้ในเครื่องนี้มันแก้ไว้ให้แล้ว เครื่องมันจะบอกว่ามันจะมันแก้ไว้ให้แล้วนั่นแหละ อ่ะทีนี้เรามา เรื่องหนึ่งที่มาสเตอร์ให้ทำบ่อยๆในเรื่องของ ความโน้ม โน้มความเมตตาความรัก ความกรุณาต่างๆเนี่ยนะ เข้าไปในลมหายใจ ตรงนี้เนี่ย ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าเออทำไม มาสเตอร์ถึงได้ให้ทำตรงนี้
เออเดี๋ยวมาสเตอร์นะเจ้าค่ะ มาสเตอร์แป๊บหนึ่งนะเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
เอ่อห้อง ห้องว่างรับแขก ตอนนี้ต้องหยุดการแชร์นะ อ่ะ เอ็ม เอ็ม
ค่ะคุณสุรพล คุณสุรพลส่วนศรี
อ่ะ
คุณสุรพลส่วนศรี
อ่ะ อ่ะแก้ไขหน่อย
ตอนนี้ต้องปิดนะคะ ปิดการแชร์แล้วก็เป็นเข้าร่วมปกติค่ะ เราจะไม่แชร์ไปที่อื่นนะคะ
อ่ะยกเลิก
คุณสุรพลอยู่ไหมคะ
อ่ะโอเคแล้วค่ะ เชิญเจ้าค่ะมาสเตอร์
โอเคเข้าไปแล้วค่ะ
อ่าฮะ
อ่า ตอนนี้กี่คนกี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้ห้อง เอ่อมีห้าตอนนี้เปิดสองห้องแล้วเจ้าค่ะ มีห้ากับหนึ่งร้อยเจ้าค่ะ
อ่า
แล้วบางบ้านจะมาสองมาสามมาห้าเจ้าค่ะ
อ่าก็เยอะอยู่นะ
ค่ะ อ่าฮะ
ส่วนใหญ่แล้วไอ้โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนี่นะ มันเกิดมาถ้า ในทางนามธรรมเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แล้วโรคเนี่ย มันจะเกิดมาจาก โทสะ โกรธเคืองไม่พอใจอะไรต่างๆที่มันค้างคาอยู่ในจิตเรานี่แหละ
ค่ะ
โดยเฉพาะไอ้โรค ความคิดอัลไซเมอร์ทั้งหลายเนี่ยนะ
ค่ะ
คือโทสะเนี่ย มันจะทำร้ายมันจะ คือทำร้ายกายใจเราให้กระด้าง
ค่ะ
มันกระด้างทั้งกายทั้งใจเนี่ย โทสะนี่หมายถึงว่ามันมี ไอ้โกรธเกลียดอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ในโทสะหมดเลยนะ เคืองไม่พอใจอย่างเงี้ยใช่ไหม ไอ้ตัวโทสะตัวเนี้ยมันมัน มันทำให้กายใจเรากระด้าง คือ มันจะไปเผา ที่อยู่มันจะไปเผาที่อยู่เราอ่ะไปเผาที่อยู่ตนไอ้ที่อยู่ตนนี้ก็คือเขาเรียกว่า มันไปเผาหทัยวัตถุหทัยวัตถุตัวนี้ก็คือ เอาง่ายๆก็คือเผาใจเราแหละ
ค่ะ
หทัยวัตถุ มันมันไปทำลายตรงนี้นะ งั้น เวลาที่มันทำงานเนี่ยพอโทสะมันเริ่มมาปั๊บเนี่ยนะมันจะสีดำเต็มไปหมดเลยนะแล้วมันก็จะเป็น นะค่อยๆไหม้ นะมันจะแผ่ไปในทั่วกายเราเนี่ยนะแล้วก็ดินน้ำลมไฟเราเนี่ยนะมันก็ ธรรมธาตุทั้งหลายเนี่ย มันก็เกิดความที่ ไม่สมดุล แล้วก็แผ่กระจายไปทั่วร่างกายเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ตรงนี้นี่สำคัญ มัน คือความโกรธความเครียดวิตกกังวลเนี่ย การปรุงแต่งซ้อนเสริม ไม่เข้าใจโลกชีวิต ตามที่มันเป็นเนี่ย คือถ้าเราไม่ใจไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจชีวิตตามที่มันเป็นนะ
เจ้าค่ะ
ในการปรุงแต่งซ้อนเสริมก็เช่น อย่างเช่น คือปรุงแต่งซ้อนปรุงแต่งไปอีกอะไรเงี้ย เหมือนกับเราโกหกอะไรไว้แล้วทีนี้ก็ต้อง ซ้อนปรุงแต่งซ้อนไปอีก อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเครียดวิตกกังวลหมุนเวียนตลอดมันมันไม่ไม่หยุด ไอ้ตรงเนี้ย มันจะเกิด ทำให้สภาวะของร่างกายเนี่ยไม่ไม่สมดุล สรุปแล้วมันคือ กิเลสทั้งหลายนะแต่มันก็จะมีอีกหลายอ่ามีทั้งหมดมีโลภโกรธหลงใช่ไหมแต่มาสเตอร์มันเน้นเรื่องของความโกรธเนี่ยนะ ความเคืองขุ่นแค้นใจ ต่างๆพวกนี้นะ
เจ้าค่ะ
ที่มันทำให้ คือว่าโทสะเนี่ย นะเราเราก็ต้อง แก้มันด้วย ความเมตตาเนาะ
เจ้าค่ะ
เรื่องของโทสะใช่ไหม
เจ้าค่ะ
รักเมตตาใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
เจ้าค่ะ
แล้วก็นี่วิธีแก้นะเอาวิธีแก้ก็คือ สังเกตไหมมาสเตอร์จะให้เรานั่งสมาธิ ใช้ระดับของสมาธิ ขั้นอุปจาระ อัปปนาสมาธิตรงนี้นะไม่ต้องสมาธิขั้นสูงมากๆนะแค่สมาธิเนี่ยคณิกะอุปจาระตรงเนี้ย แล้วก็บวกความรักความเมตตาพรหมวิหารสี่เข้าไปจริงๆเนี่ยนะตรงเนี้ย มันทำให้โรคภัยไข้เจ็บตรงเนี้ยมันมันดีขึ้นมาได้ นะมันจะดีขึ้นมาได้ในส่วนหนึ่งนะ
ค่ะ
อันนี้ยังไม่รวมถึงพลังต่างๆนะ เอาเอารูปแบบคือฟอร์มใหญ่ก่อนเอาฟอร์มใหญ่ก่อน คือเมตตาเนี่ยมันเป็นฌานตัวหนึ่งเมตตาจนกระทั่งเมตตาเนี่ยมันเป็นฌานเลยเพราะว่ามันอยู่ในนิ่งๆมาสเตอร์พาเนี่ย พาค่อยๆให้จิตเรามันนิ่งนิ่งนิ่งจนกระทั่งเริ่มเป็นฌานเนี่ยนะเราก็จะโน้มความกรุณาเมตตาเข้าไปใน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 ความนิ่งนั้น ฉะนั้น ไอ้เมตตาก็กลับเข้ามันจะเข้าไปอยู่ในฌานด้วย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแล้วเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในฌาน นะ นั้นมันจะเป็นกุศลเนี่ยแผ่ มันจะแผ่กุศลเข้าไป ในเขาเรียก กุศลไอ้จิตรูปตัวเนี้ยอันเนี้ยเอาไว้ แต่เราไม่จำเป็นต้องรู้หรอกเอาเป็นว่ากุศลเนี่ยมันจะแผ่ออกไป มันจะไปรักษาป้องกันพวกเซลล์ ต่างๆโดยเฉพาะเซลล์สมอง นะเซลล์ในร่างกาย ทีนี้ก็